ความมากที่รับประกันการไม่ตกต่ำเนี่ยคืออะไร ก็คือการมีปัญญาเห็นสัจจะ แห่งความ เกิดขึ้นและความดับไป ดังนั้นถ้าเราเห็นอริยสัจสี่ รู้การเกิดการดับ ของ รูปและนาม เชื่อมั่นมั่นคง และเข้าไปเฝ้าดู อาการจิตของเรา ให้เห็นตามความเป็นจริง เราก็สามารถที่จะล้มอกุศลมูล และจะเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมได้ นะ